ไงพี่บอย
ว่าไงนักบูม
มาคำวันวีวันมี
คำวันวีวัน
วันวีวันเฮ้ยมามามาเพ่ผมพร้อมแล้วมาเร็วเร็วกดกดเร็ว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 รีบกดแล้วมา
เออมา โอ้ยบูมต้องบูมรีบขนาดนั้นเลยเหรอ
รีบรีบรีบกดเร็วกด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 เออกดมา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 
บูมต้องบูมรีบตายใช่ไหม โอ้มาแล้วเนี่ยมาแล้วเนี่ยมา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 
มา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 
บูมจะเป็นมาเป็นผัวพี่ใช่ไหมล่ะ
เอออย่าพูดมากพี่คนเรามันคนเก่งมันไม่พูดเยอะนะ
เออ
เอ้ย
รอดูเลยเดี๋ยว
ไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะเอ้ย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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
มานี่เลยไอ้เหี้ยแบกไม่ได้โอ้ย
เฮ้ยเอาแล้วกูแข็งแล้วไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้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 เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อน
อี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 อุ้ยแรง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  เฮ้ยอีลอยเลย
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเอ้ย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 
เออเออเออ
เออแลกกันแล้ววะแลกกันแล้ววะ
ไอ้เหี้ยไอ้
อะไรเนี่ยพี่บอย easy win แล้วดิ
พี่อ่อยให้เฉยๆ
เอ้ยเอ้ยขอจัดเต็มเลยขอจัดเต็มมา
เฮ้ยได้เลย จัดเต็มใช่ไหมได้เลย
มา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 เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวก็ต้องกระโดดแล้ว
เฮ้ยอย่าไม่ไม่ไม่ โอ้โหเป็นยังไงเจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะเฮ้ย
เจ็บป่ะน้องบูม
เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 แช่แข็งก่อน
ตายซะมึง โอ้ย เฮ้ย
อย่า
นี่นะนี่นะ
ยัดแม่มึงกลับเยี่ยเลยนักหนาเนี่ย
นี่นะนี่แน่นี่แน่นี่แน่
อย่า จ้า
นี่แน่น้องบูมน้องบูม
เฮ้ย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 ลุกขึ้นสิลุกสิลุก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 
นี่นะเฮ้ยเฮ้ย เออเดี๋ยวตายกู
สัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้น้องบูมบอกแล้วอย่าให้เอาจริง
เฮ้ย โอ้ยเอาจริงนี่พี่ก็เกือบตายเหมือนกันปะโถ
มันก็ต้องมีกันบ้าง
โอ้ ยเดี๋ยวตานี่แหละรู้
ยังไม่เอาจริงของขั้นสุดยอด
เดี๋ยวตานี่รู้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 
ตีแน่ร้อยขึ้นไป
อย่าเฮ้ย
ตีแน่ ไอ้
เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยมึงจะเกี่ยวเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ย
จับ จับ มานี่เลยมานี่มานี่
อ่ะกูยอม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 เลยอ่ะอ่ะอ่ะ
ทิมทิมหน้าทิมหน้า อีเน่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 
อ่ะอ่ะอ่ะโอ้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 
อีเน่อีเน่ นั่งบูไปทำอะไรพี่ไม่ได้เลยเหรอรอบนี้
คุย คุยคุยคุยไอ้เหี้ยมึงมันคุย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 
น้องบูม
คุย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 
น้องบูมด่าพี่ทำไม
คุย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 เหี้ยเฮ้ยพี่บอย
ว่าไงนะว่าไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอผมแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปเติมบัตรก่อน
ได้เลย
เออแล้วจะรู้ว่าเวลาเทพทัวร์เป็นยังไงพี่ชุดสวยไง
เออโอ้ย
อ่าชุดสวยชุดไงมัน
ได้ได้ได้
โกงกูตลอดอ่ะพี่พี่โกงผมตลอดเมื่อกี้ทุกคนก็เห็นกันว่า damage มันแรงเกินไปเว้ย
โอ้
นะเออกูใส่ชุดเริ่มต้นไง damage มันกาก
มัน มันใช่วะ
เอ้ยใช่อยู่แล้วของนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอกูแป๊บนึงเดี๋ยวกูมารอกูแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาเดี๋ยวกูมา
ได้เลย จัดไป
มึงไม่รู้ซะแล้วพี่บอยกูนะไม่ได้มีแค่พลังอำนาจในเกมอย่างเดียวแต่กูยังมีพลังอำนาจเงินอีกด้วย <laughs> รู้จักหรือเปล่าเทพทูเทพทู This is my power This is เติมเกม ดอท คอม This is เทพทู โอเคครับก็ตอนนี้นะฮะทางด้านของการีน่านะครับก็มีช่องทางการเติมเงินบ่อยนะฮะก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เติมเกม ดอท คอม นะฮะตามที่บ่าวบูมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้นะฮะโอ้ยสำหรับเว็บเติมเกม ดอท คอม อันนี้นะฮะก็เป็นทางด้านของช่องทางการเติมเงินใหม่นะครับของค่ายการีน่านะฮะซึ่งข้อดีของไอ้เจ้าเว็บตัวนี้เนี่ยก็คือเราสามารถเติมเกมทุกเกมนะครับของเครือการีน่าเนี่ยได้หมดเลยนะครับนับว่าแบบสะดวกเยี่ย <laughs> มันจะสะดวกสำหรับเทพทูอย่างกูจริงๆซึ่งสำหรับใครที่แบบว่าไม่รู้จะเติมเงินยังไงนะครับก็สามารถพิมพ์ได้เลยง่ายๆนะฮะเปิด Google ขึ้นมา ดับเบิลยู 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 ดอท ที อี อาร์ เอ็ม จี เอ เอ็ม อี ดอท คอม นะฮะมันก็จะสามารถเข้ามาในเว็บนี้สามารถเลือกเกมที่ต้องการเติมได้เลยนะครับนะแล้วเมื่อเราทำการพูดกันถึงเรื่องเติมเงินเนี่ย <laughs> เมื่อทำการเสียเงินเนี่ยมันก็ต้องมีโปรโมชั่นนะฮะสำหรับใครที่เติมเงินตั้งแต่ สิบห้า มิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะครับทางด้านของ True Money เนี่ยนะครับจะได้รับโปรโมชั่นเติมเงินสะสมนะฮะเติมเงินสะสมนะครับแล้วก็สามารถรับไอเทมได้มากมายจากเกม Blade and Soul อีกด้วยนะฮะและก็สำหรับรายละเอียดโปรโมชั่น True Money ตัวนี้นะฮะแน่นอนนะครับว่าโปรโมชั่น True Money เราก็ต้องเติมแค่บัตร True Money เท่านั้นนะฮะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วไงโปรโมชั่น True Money จะไปเติมเงินอย่างอื่นได้ยังไงจริงไหมอ่าซึ่งรายละเอียดนะครับและโปรโมชั่นของ True Money ตัวนี้เนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมด ห้า ระดับนะฮะก็จะมีเติมเงิน หนึ่งร้อย บาทเติมเงิน ห้าร้อย บาทเติมเงิน หนึ่งพัน บาทเติมเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วก็เติมเงิน สองพัน บาทนะฮะสำหรับรายละเอียดของรางวัลโปรโมชั่น True Money ตัวนี้นะฮะไอเทมที่น้องๆเติมแล้วก็จะได้รับเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ยาเพิ่มพลังชีวิตเอ่ยนะครับและยาเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เอ่ยจนไปถึงพวกชุดแฟชั่นถาวรสวยๆนะฮะก็ใครที่สนใจก็สามารถเติมเงินกันได้นะครับและสำหรับช่องทาง True Money เท่านั้นนะฮะก็บาบูก็จะบอกไว้ก่อนเลยนะฮะว่าโปรโมชั่นแต่ละอย่างนะครับนะแต่ละราคาเนี่ยก็จะได้ไอเทมเนี่ยแตกต่างกันไปนะฮะแล้วก็ไอเทมที่น้องๆได้นะครับก็จะถูก add นะครับและเข้าตัวละครทันทีด้วยนะครับนะและทางด้านของระยะเวลาการเริ่มโปรโมชั่นนะครับนะก็จะเริ่มตั้งแต่ สิบห้า มิถุนายนนะครับถึง แปด กรกฎาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะเริ่มเทพทูนะครับก็สามารถเริ่มได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป <laughs> ของอย่างนี้ใครเร็วใครได้ช้าหมดไอสัตว์ช้าหมดโอเคครับนะพูดไปพูดมาพูดมากปากเหม็นแล้วนะเดี๋ยวบาบูมขอตัวไปเติม True Money ก่อนละกันไปเทพทรูก่อน <laughs> พี่บอยเอ้ย you don't know the power of True Money ไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูเติมเสร็จแล้วกูจะเข้าไปตบมึงมึงจำเอาไว้กูจะเข้าไปตบมึง เฮ้ย
ว่าไง
ไงกูมาแล้ว
โอ้ยรอนานเลย
กูมาแล้วกูมากับนมที่ใหญ่กว่าเดิม กูว่าขนาดมหึมาเดี๋ยวรู้พลังมหึมาเป็นยังไง
ไหนว่าพลังมหึมา
เฮ้ยมามามาฝึกประลองเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊
เจ๊ จริงเงี้ยเติมทุนมาเท่าไหร่วะเนี่ย
เติมมาแล้วเติมมาแล้วนี่ชุดนี่โปรโมชั่นกี่พันเนี่ยไม่รู้กี่พันแหละหลายพันอยู่ นี่เป็นยังไงชุดเป็นไงโอโตเป็นยังไงนี่นี่นี่เปิดก่อนเลยได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนเปิดก่อนเปิดเปิดเอ้ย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 
ไอ้นี่
เอ้ย
ไอ้นี่
อย่าอย่าอย่านี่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 
โอ๊ยโอ๊ย
เป็นยังไง
ไอ้บุ้มไอ้บุ้ม
เฮ้ยเฮ้ยติดติดติด เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสไลด์หลบสไลด์หลบสไลด์หลบก่อนเลยนี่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 แช่แข็งตัวเองแช่แข็งนี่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 เฮ้ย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 ทำไมมันต้านทานรัวๆมันต้านทานรัวๆอะไรใครเข้ามา skizztv
ของจริงนะบุ้ม
ของ
ทำอะไรกันวะ
ชุดผมของจริง
มึงต้องฟัดกันอยู่แน่ๆเลยเท่าที่กูดูสถานการณ์
กูฟัดอยู่แล้วมึงเข้ามาทำไมเนี่ยมึงเข้ามาทำไม
No
คนกำลังตีกันนี่เข้ามาทำไม
No
เขากำลังปรับความเข้าใจกันอยู่
เออเข้ามาทำไม
โอ้กูขอปรับด้วยเฮีย
ตอบเพีย
กูไม่อยากให้พวกมึงตีกัน
มามารอบสองพี่บอกแล้วผมมาชุดผมนี่ชุดผมครับ
โอ้ยสมาธิเสียเลยหมดแต่มองนมนี่
หมดแต่มองนมหมดแต่มองนมผมเลยใช่ไหมเอาโตเอ้ยนี่นะไอ้ไอ้
นี่
นี่นะเฮ้ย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 
ไปไหน
โอ้ยเฉียเอ้ยแม่งไอ้ว้าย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 เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยจ้าอย่า อย่า
ไอ้เนี่ยบูม
ปล่อยปล่อยกูไปปล่อยกูไปเฮ้ยยัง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 
เฮ้ย
บอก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 จ้าจ้าจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต้มกดแต้มเฮ้ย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  โวยเอ้ย
โอ้จำไว้นะครับเวลาเจอพวกแบบนี้เราอย่าไปมองนมมันมันจะเสียสมาธิ
สมาธิโวย มันขึ้นอยู่กับตัวเองชัดๆไอ้เหี้ย
พลังเทพทูนี่มันนมมันใหญ่จริงๆ
เฮ้ยโอ้โหแม่งเข้ามาเปิดตลอดเข้ามาเปิดตลอดเลยเฮ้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 ย
นี่
ไอ้เชี่ยไอ้จ้าจ้าแบ็คโฮแบ็คโฮไปก่อนแบ็คโฮแบ็คโฮแบ็คโฮ
เอาไปเอาไป
อย่าอย่าอย่าแช่แข็งแช่แข็งแช่แข็ง
เอาเอาเอา ไอ้
แช่แข็งแช่แข็งก่อนเออเออรอกูแป๊บรอแป๊บกูแช่แข็งอยู่รอแป๊บนึง
นี่นี่นี่
เออเออเออตีไปเลยตีไปเลยรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเฮ้ย
นี่ นี่ นี่เนี่ย เมื่อไหร่มันจะเสร็จสักทีนะ
เฮ้ยจะตีนี่นี่นี่เป็นยังไง
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
อย่าอย่าอย่าอ๋ออ๋ออ๋อเอ้ยยัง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 
เอาหายแล้วเปล่า นี่นะปุ๊บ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  โอ๊ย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 
ยังยังยังเฮ้ยแบ็คโคแบ็คโค
โอ๊ย โอ๊ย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 ติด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 โอ๊ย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 บล็อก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 
นี่นะ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยพี่พี่รอแป๊บนึงพี่พี่ผมพักก่อน
เหนื่อย รออะไรโอ้โหเหนื่อยขนาดนั้นเลย
เออเออพักยกก่อนพี่พักยกก่อน
เอาพักยกพักยก
เออมันต้องมีพักยกกันบ้างหรอของนี้
พักยกก็ต้องไอ้นี่เว้ยทำไมกูเต้นไม่ได้วะ
ไหน ไหนเต้นไหนดูดิไหนเต้น
เต้นไม่ได้เออไหนลองดูดิ
ไหนมีเต้นไหม
เต้นไม่ได้
เต้นไม่ได้เหรอ
เต้นไม่ได้เออ
เออเต้นเต้นไม่ได้ก็อย่าเต้นดิวะ
เอายัง เฮ้ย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 ไอ้บุ๊
เต้นไม่ได้ก็อย่าเต้นดิเต้นไม่ได้ก็อย่าเต้น
ไอ้บุ๊ ไอ้ ไอ้
เต้นไม่ได้ก็อย่าเต้นเต้นไม่ได้ก็อย่าเต้น
เลว กูโกรธมึง
พี่บอย
มึงเป็นพวกชั่วร้ายไอ้พวกสกปรก
ลาก่อนพี่ผม ผมเติมทูแล้วผมไปแล้วพี่ผมผมไม่อยู่กับผมได้แล้วผมไปแล้ว ผมไปแล้วผมสิ้นสุดการรอแล้วไปแล้วไม่ไหว
ไอ้พวกมึงเป็นชั่ว
จงจงน้อมรับความพ่ายแพ้ผมไป ผมบอกแล้วของจริงของจริง
ของจริง
ของจริง ไอ้แขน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 ใหญ่เลยแขนใหญ่เอาแช่แข็งเอาแช่แข็ง
มึง มึงเปลี่ยนชุดมาเปียกพวกอะไรมึง
โอ เคครับสำหรับวันนี้ป้อมบาบูต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครที่มาชมมาแรมมาอะไรก็ตามแต่สามารถเล่นได้ในรายการ OPZ TV ใน channel นะครับนะวันนี้ป้อมบาบูแล้วก็บาบอยก็มาทำการต่อยตี <laughs> มาทำการคำวันวีวันนะกันในเกม Blade and Soul นะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะฮะเดี๋ยวบาบูก็จะแปะลิงก์เอาไว้ใต้ description นะครับสำหรับเกม Blade and Soul นะฮะรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเกมที่กำลังฮิตกันในไทยเลยกำลังร้อนแรงนะฮะเกมนี้รับประกันเลยว่ามันใหญ่จริงๆ <laughs> นี่ดูไส้ผมซะก่อนมาหือมามาหือมา <laughs> นี่แหละผลจากการเทพทู <laughs> ก็สำหรับวันนี้ป้อมบาบูต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ว่ามากดไลค์กดติดตามบาบูต้องขอบคุณขอบเจยก็มาแต่แต่งกิ้วนาจุดนี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ป้อมบาบูแล้วก็เกม Blade and Soul ก็ต้องลากันไปก่อนครับไว้เจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายกับโป โอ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 